สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตกรอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Line ID เสก9599 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับสามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ Nord Stream 1 และ 2 ของรัสเซียนะครับเกิดระเบิดขึ้นนะครับนะในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะ 2022นะหรือปี 2565 นั่นเองนะครับ ซึ่งขณะนั้นนะครับก็คาดการณ์กันไปต่างนานานะว่าใครเป็นคนระเบิดนะรัสเซียเป็นคนระเบิดเองนะครับหรือว่าถูกก่อวินาศกรรมนะครับซึ่งทางรัสเซียก็มายืนยันว่านะถูกก่อวินาศกรรมนะแต่ว่าจะเป็นจากใครเนี่ยก็มีหลายกระแสนะมีข่าวออกมานะจากหลากหลายแหล่งนะบ้างว่ามาจาก นะประเทศนั้นประเทศนี้นะเอาเป็นว่าเป็นข้อกล่าวหานะครับแต่ทางรัสเซียก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ระเบิดนะครับท่อแก๊สของตัวเองนะครับจะระเบิดไปทำไมนะเพราะว่าค้าขายกับทางยุโรปอยู่ดีๆ ก็ไม่มีความจำเป็นต้องระเบิดก๊าซนะครับนะเพื่อจะตัดการค้าขายของตัวเองเพราะตัวเองก็ถูกคว่ำบาตรอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ข่าวมันผ่านมาแล้วกี่เดือนครับนับตั้งแต่กันยายนนะครับก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบครึ่งปี นะราวๆ5เดือนกว่านะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับจะ6เดือนแล้วครับ นะเพราะมันเกิดตอนต้นกันยายนนะครับ ข่าวที่ติดตามล่าสุดนะครับในช่วงวันที่ 8 9 นะกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ66นะก็มีข่าวมาจาก ผู้สื่อข่าวนะนักหนังสือพิมพ์นะครับเชิงที่เรียกว่าสืบสวนสอบสวนนะระดับรางวัลพูลิตเซอร์เลยนะครับนะเขาชื่อว่า ซีมัวเฮิร์สนะครับนะเขาได้บอกว่านะเขามีแหล่งข่าวนะบอกว่าสหรัฐนี่แหละครับนะเป็นผู้วางแผน บึ้มนะครับนะท่อ Nord Stream นะครับของรัสเซียนะนี่คือ สิ่งที่นะครับนะนักหนังสือพิมพ์นะครับระดับรางวัลพูลิตเซอร์นะครับนะชื่อว่าซีมัว เฮิร์สนะครับ นะได้รายงานออกมาว่านักประดาน้ำนะครับของกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับเป็นผู้ปฏิบัติการนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ กลางของฤดูร้อนนะครับซัมเมอร์นะของปีที่แล้วนะขณะที่มีการซ้อมรบนะครับของเนโต้นะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ นะนักหนังสือพิมพ์ของสหรัฐนะครับเป็นผู้นะแจ้งออกมาบอกกล่าวกันนะในขณะที่ทาง ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับแล้วก็ทาง CIA นะของสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ทำนะครับ ก็ต้องเลือกนะว่า จะเชื่อใครนะครับก็ต้องฟังนะครับเพราะว่าฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายนักหนังสือพิมพ์นะครับเป็นนักหนังสือพิมพ์ในเชิงเขาเรียกว่าสืบสวนสอบสวน นะครับก็มีแหล่งข่าวของเขานะซึ่งก็บอกว่าเป็นการวางแผนกันนะของสหรัฐนะครับ แล้วก็ชาติเนโต้ด้วยนะครับนะในการระเบิดนะครับโดยการใช้ C4 นะระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะจะเรียกว่าเป็นการเปิดเผยออกมานะเปิดโปงหรืออะไรก็แต่นะแต่ทางทำเนียบขาวและ CIA ก็ปฏิเสธนะครับ นะแน่นอนครับทางรัสเซียจะมองอย่างไรล่ะครับนะเมื่อข่าวจากผู้สื่อข่าวระดับพูลิเซอร์สหรัฐเนี่ยบอกว่าสหรัฐนะครับเป็นผู้ลงมือนะครับบึ้มท่อก๊าซของรัสเซีย แล้วหมีนี่จะยอมปล่อยผ่านไปเฉยๆหรือเปล่า น่าสนใจนะครับผมเชื่อว่าในหน่วยข่าวกรองของรัสเซียเองนะครับก็ค่อนข้างรู้อยู่แหละนะว่าใครเป็นคนก่อวินาศกรรมนะครับ จริงๆแล้วผมมองว่ารัสเซียก็จะรู้หลายเรื่องทีเดียวนะแต่เขาไม่ได้พูดออกมานั่นเองนะครับแต่ก็แปลกใจว่าข่าวนี้ไม่ค่อย ตีพิมพ์เท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยพูดกล่าวเท่าไหร่เพราะว่าเจอข่าวอื่นแทรกเข้ามา ปรากฏว่าเจอ UFO นะครับวัตถุแปลกประหลาดนะรูปทรงแปดเหลี่ยมนะรูปทรงกระบอกเนี่ยนะครับลอยเหนือน่านฟ้าสหรัฐนะครับแคนาดาอะไรประมาณนี้นะครับนะต้องส่งF-22 ไปสอยลงมานะ UFO เนี่ยนะครับข่าว UFO นี้มานะจังหวะที่ มีการรายงานข่าวจากผู้สื่อข่าวรางวัลพูลิเซอร์เนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นคำถามคือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรัสเซียมองอย่างไรซึ่งแน่นอนครับ นะจะปล่อยผ่านไปหรือเปล่าผมก็เชื่อว่ารัสเซียคงไม่ปล่อยผ่านก็คงจดบันทึกไว้แหละครับนะวันหนึ่งถ้าจะต้องเผชิญหน้ากันนะครับนะก็ คงอย่าเอาเรื่องนี้นะครับมาคิดคำนวณด้วยเพราะเป็นความเสียหายของทางรัสเซียทางเศรษฐกิจการเงินนะครับผลประโยชน์ของรัสเซียนั่นเอง และกฎหมายของรัสเซียก็มีพูดถึงเรื่องของการก่อการร้ายทรัพย์สินนะครับของรัสเซียซึ่งก็มองว่า รัสเซียมีสิทธิ์นะครับในการโต้ตอบ นะเพราะว่าเป็นอธิปไตยของรัสเซียนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ